ในช่วงนี้ครับเรามาติดตามไฮไลท์เกมในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพ 2022-2023 คู่ระหว่างอุทัยธานี FC พบกับตราด FC นะครับ ก็เป็นเกมที่แฟนๆจับตามองนะครับ เป็น 2 ทีมที่ต้องบอกว่ามีนักเตะระดับคุณภาพอยู่หลายๆคนนะครับ เกมนี้ก็เล่นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นคู่แรกที่เตะกันในวันนี้เลยนะครับนี่เป็นบอลยาวครับความผิดพลาดของกฤษดานนทรัตน์นะครับ ทำให้บอลถึงริคาโดซานโตสแต่จังหวะนี้น่าเสียดายครับ ริคาโดซานโตสนี่ชิปบอลหลุดกรอบออกไปแบบเหลือเชื่อเลยนะครับ ยังไม่เป็นประตูขึ้นนำของอุทัยธานี FC ครับ ดูครับ สุภวัฒน์ศรีโนไทยนี่หมดสิทธิ์ป้องกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เป็นโอกาสของตราดบ้างครับจอปโลซาเลสพลิกยิงลูกนี้บอลฉลับสุดท้าย หลุดกรอบออกหลังไปครับ วันนี้การออกบอลของพรปรีชานี่ทำให้ ตราดนี่ได้ลุ้นหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับ โอกาสของอุทัยธานีครับเคนโตนางาซากิ เลือกมาที่ประสิทธิชัยเพิ่มปั่นมาแล้วบอลเลยมาถึงริคาโดซานโตสครับพยายามจะโฉบให้บอลมันเปลี่ยนทางนะครับ แต่น้ำหนักนี่อาจจะบางไปหน่อยนะครับสุดท้ายบอลไปตรงกับทางสุภวัฒน์ศรีโนไทย จังหวะปั่นโค้งมาน่ากลัวจริงๆนะครับลูกเปิด ของประสิทธิชัยเพิ่ม นี่เป็นโอกาสอีกครั้งครับบอลยาวเกี่ยวแล้วขอยิงครับไปติดเซฟลูกยิงของภัทรพลจันทร์สุวรรณนะครับริคาโดซานโตสซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ข้ามคานออกไปครับ เจ้าตัวนี้เสียดายสุดๆเลยนะครับ ต้องชมเนติพงษ์แสนมะหุงนะครับเปิดบอลแม่นจริงโอ้โหแล้วเกี่ยวบอลนี่ยิ่งกว่าตะขออีกนะครับ ได้ยิงไปติดเซฟครับ ทำดีทุกอย่างแล้วนะครับแต่คนที่ดีกว่าคือสุภวัฒน์ศรีโนไทย วัฒนาครับให้มาดูโรซิมี่ยิงลูกนี้สุดท้าย เข้าประตูไปครับเป็นประตูขึ้นนำเลยนะครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าช็อกแฟนๆของตราด FC พอสมควรนะครับ คือบอลนี่อาจจะไม่ได้แรงมากแล้วทางสุภวัฒน์ศรีโนไทยเองก็เหมือนจะรับบอลได้แล้วนะครับ สุดท้ายซองแตกครับ กลายเป็นประตูขึ้นนำของอุทัยธานี FC เลยนะครับ ลูกยิงของกาฟาดูโรซิมี่ ก็เป็นประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ส่งให้เจ้าถิ่นนำอยู่ด้วยสกอร์1-0 กลับมาสู้ต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับดูครับเรืองยศปาดมาลูกนี้บอลฉลับครับ สุดท้ายบอลนี่เป็นไปย้อนหลังทางวาลโดนิดเดียวเองครับ ดูการจ่ายบอลครับเซนบอลการไหลบอลของยุทธพิชัยนี่เหลือร้ายครับ แล้วนี่เป็นโอกาสจังหวะสื่อสารกันไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายนี่เป็นดูโรซินมี่มีโอกาสได้จิ้มปลายเกือบนิดนึงนะครับ โอ้ถ้าต้องบอกว่าถ้าสุภวัฒน์ศรีโนไทยออกมาช้ากว่านี้นี่มีโอกาสเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเปิดเกมรุกสู้กันได้สนุกจริงๆนะครับแล้วดูโอกาสของภัทรพลจันทร์สุวรรณครับ ซัดแบบนี้นี่ต้องบอกว่าตะข่ายแทบขาดนะครับ ดูครับแตะหนึ่งจังหวะแล้วกดเลยครับ บอลจากวีรศักดิ์นะครับ แอสซิสต์ของวีรศักดิ์สุดท้ายเป็น ภัทรพลนะครับ เจอดึงนะครับแต่หลักยังดียอดเยี่ยมครับ เป็นประตูที่ต้องการครับของฝั่งอุทัยธานีเอฟซีครับก็ดูครับ ยังรมกันไม่อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่มันสุดยอดจริงๆครับเกมนี้ หลังจากเสีย2ประตูครับตราดไม่มีทางเลือกครับเปิดมาลูกนี้แล้วฉลับเกือบจะเข้าประตูตัวเองนะครับภัทรพลกลางโสภา บอลนี่หลุดกรอบออกไปไม่ห่างสักเท่าไหร่นะครับลูกเปิดของเรืองยศนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วดู สุดท้ายครับ ก็เป็นอุทัยธานี FC นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไปแบบสุดมันนะครับด้วยสกอร์2-0ครับ